มาค่ะ ซื้อไส้กรอกอีสานกันจ้า ไม้ละ 10 บาทแซ่บๆ จ้าเพื่อนๆ สดๆ จ้า เองค่ะ เห็นแล้วก็น่ากินจ้า แม่ค้าเอาให้จัก 50 บาทแหน่เด้อจ้า นี่ค่ะ รอให้สุกก่อนค่ะ สินั่งรอเอากับเพื่อนจ้า เพิ่นเฮ็ดเองค่ะ สดๆ สิเสียบไม้ไว้แต่กลางคืน ตื่นตั้งเช้ามาเพิ่นก็ได้เสียบปิ้งค่ะ ค่ะ ไม้เท่าไหร่คะนี่
ไม้ละ 10 บาทครับ
ครับ ทำเองใช่ไหมคะนี่
ทำเองครับผม อ๋อ ทำใหม่ทุกวันเลยครับ
อ๋อค่ะ ขายดีไหมคะนี่
ขายดีอยู่ครับ
อ๋อค่ะ โอ้ นี่ ย่างประมาณกี่นาทีเนาะสุกนี่
ประมาณ 10-15 นาทีครับ
15 นาทีต่อไม้ น่าทานมากค่ะ ไส้กรอก อร่อย อร่อยค่ะ อร่อย อร่อย น้องเขาทำสะอาดค่ะ นี่น่าทานมากค่ะ เหลืองเลยนี่ค่ะ ไฟปานกลางใช่ไหมคะนี่
ใช้ไฟปานกลางครับ
ค่ะ ไฟปานกลาง
ไฟแรงไม่ได้ เดี๋ยวมันจะไหม้
อ๋อค่ะ เวลาเราขายเราใส่อะไรมั่งคะนี่ ใส่อะไรมั่ง มีอะไรมั่ง พริก ขิง
พริกขิง แล้วก็กะหล่ำครับ
ไม้ใหญ่ๆ เด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ 10 บาทก็พอกินได้ค่ะ อิ่มหนึ่งพุ้นละค่ะ ของเพิ่นสิสดค่ะ กินละแซ่บ แซ่บของเพิ่นอีหลีค่ะ นี่ค่ะ เวลาไฟอ่อนๆ ก็สิค่อยๆ กลับ มันก็สิแห้งค่ะ
ผักกะหล่ำ
กะหล่ำปีล้างสะอาดใช่ไหมคะ
ล้างสะอาดครับ
ครับ วันหนึ่งถึงไหมครับ 600 ครับ ถึงไหม
วันหนึ่งขายถึง 600 อยู่ครับ
ค่ะ ถึงไหม 600 บาท
ถึงครับผม
อ๋อ เป็นไส้กรอกที่น่าทานมากค่ะ พิกัดที่รัตนบุรีนะคะ อำเภอรัตนบุรีค่ะ หมู่ 1รัตนบุรีค่ะ ขอบคุณน้องๆด้วยเด้อ ครับสวัสดีครับ